สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ เจ้าตัว TK 160 ไข่ปูนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ลูกค้าสั่งมาเหมือนกันนะครับ ลูกค้าจองไว้แล้วนะครับ ก็จะชนกับตัว controller จะเป็นในของ Smart Gen เหมือนกันนะครับของ USA นะครับ แล้วก็หน้าตาของเครื่องยนต์ก็จะไม่ต่างกับตัวโคโฟนะครับ จะเป็น 2 ประตูฝาเปิดนะครับ เครื่องยนต์ 6 สูบนะครับ จะเป็นแต่เครื่องยนต์จะเป็นไข่ปูซึ่งเป็นแบรนด์พรีเมียมของจีนที่เราเคยบอกเบื้องต้นนะครับ ว่าเป็นโรงงานที่ได้อันดับหนึ่งในการผลิตเครื่อง gen ให้กับทางเรานะครับ หน้าตาเครื่องกับห้องภายในจะเป็นประมาณนี้นะครับ 6 สูบนะครับ แล้วก็ชนกับหม้อน้ำไดนาโม ก็จะเป็นในส่วนของ HT High 160 นะครับ นี่หน้าตาของไดนาโมนะครับ รูปโดยรวมนะครับของตัวหน้าตาเจ้าไข่ปูนี้ก็จะเหมือนกับตัวโคโฟนะครับจะเหมือนตัวโคโฟซึ่งไม่ต่างกันนะครับ ด้านฝั่งนี้จะเป็นระบบระบายอากาศเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ การันตีเรื่องคุณภาพแน่นอนนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ กดลิงก์ที่โปรไฟล์เราได้เลยนะครับ ติดต่อเราโดยตรงนะครับ ยังไงวันนี้ฝากด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจให้ทางเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ